ตอนนี้เนี่ยเทรนด์การปล่อยเช่า เก้าสิบเก้า ปีกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งหรือว่าการเปลี่ยนโควต้าต่างชาติให้เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ขายชาติหรือไม่กระทบกับคนไทยอย่างไรต้องรู้เลยบ้างเดี๋ยวคิดวิเล่าให้ฟังครับ ในเพื่อนคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเราคือ
เพื่อนงานครับ
อ่านี่อยู่กับโค้ชเต๊ะอีกแล้วนะครับจะมาชวนพี่เต๊ะคุยในฐานะเป็นคนอสังหา
ครับผม อ่าโอเค
ทำโครงการบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ
อือหือ
volume ถึง หนึ่งพัน ล้านนะครับอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วครับ
โอ้อยู่มาสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วนะครับทั้งทำขายฝากทั้งปล่อยเช่าคอนโดซื้อคอนโดซื้อเป็นกลุ่มทำบ้านจัดสรรทำโครงการทำทุกอย่าง
อ่าครับผม ครับผม ครับ
มีข่าวล่ามาแรงจากถามพี่เต๊ะมากๆเลย
อืม
ล่าสุดเนี่ยผมดูเสวนาของคุณทักษิณเขาบอกว่าปลดล็อก
ครับ
เก้าสิบเก้า ปี
อืม
อ่าแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐา ปรับโควต้าต่างชาติให้เป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากก่อนหน้านี้ประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
อ่าเอาคำถามนี้ก่อนทำแบบนี้เนี่ยขายชาติป่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่เป็นการขายชาติหรอก เพราะเขาไม่สามารถยกไปไหนได้
อืม
อันดับแรกเลยนะ อ่ะเอาโควต้าคอนโดก่อน
อ่ะ
เอาโควต้าคอนโดก่อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
อืม
คอนโดมันก็จะเป็นคอนโดอยู่อย่างนั้น
อืม
ถูกไหมแค่เพิ่มให้ฝรั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
จริงๆแล้วมันมีผลมากๆเลยนะเสร็จแปลว่าฝรั่งเนี่ยนะครับจะซื้อเพิ่มได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมในแต่ละตึก
อืม อ่ะ
อ่ะเอาง่ายๆเลยตอนนี้กำลังซื้อไทยมีไหม
ไม่มีอ่ะหมดละ
เออไม่มีถูกไหมจริงต่างชาติอยากซื้อนะผมมีหลายชาติแล้วครับอ่าพม่าถูกไหมมา
หมอแผลเออ
new new trend เลยพม่าถูกไหมจีนก็อยากจะกลับมาซื้อ
อืม อืม
ถูกไหมครับแล้วก็ฝรั่งถูกไหมอ่าจีนโดยส่วนตัวเนี่ยมีคอนโดอยู่ที่พัทยา
อืม ครับ
อ่าพัทยานะครับเราซื้อเขาเรียกว่า big lot มานี่ in trend in trend ซื้อ big lot มานะครับแต่เป็นโควต้าไทย
อืม
เพราะว่าคอนโดที่พัทยาเนี่ย character คือฝรั่งซื้อหมดต่างชาติซื้อหมดอยู่แล้ว
ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยไม่ค่อยเหลือแต่ไทยเหลือบาน
อ่า ให้เหลือบานแล้วก็ big lot มาคราวนี้เรากำลังจะขายต่อทุกคนเข้ามาทักหมดเลยว่าอยากได้โควต้าต่างชาติมันไม่มีแล้วมันเต็ม
อ่า อืม อืมอืมอืม
ไม่มีแล้วมันเต็มถูกไหมคราวนี้อ่ะเราก็พยายามไปโน้มน้าวในบรรดาอันดับแรกก่อน
อืม
ไปโน้มน้าวเฮ้ยซื้อโควต้าไทยก็ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็ต่างชาติก็กลัว
อืม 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 อืมครับ
เพราะบางทีเนี่ยมันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาถูกไหมเจอเอเจนต์ที่ไม่ดีเจอตัวแทนที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะถือครองตรงๆไม่อยากทำผิดกฎหมาย
อืม อืม ครับ
อ่าแต่ว่าเอ่อกฎหมายมันไม่เอื้อถูกไหมเพราะคอนโดมันเต็มหมดแล้วไปดูคอนโดที่พัทยาภูเก็ตนะครับโควต้าต่างชาติเต็มหมดทุกที่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพิ่มถูกไหมเราก็จะได้กำลังซื้อมาอีก
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างตรงนี้เลย
ครับอ่า
อ่าเศรษฐกิจจะพลิกฟื้นได้เลยนะ
อ่า
ถูกไหมแล้วคอนโดมันก็ยังอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ มันไม่ได้ไปไหน
ขายชาติขายชาติหรือเปล่าเอายังไม่ตอบคำถามเลยขายชาติหรือเปล่า
ผมไม่ขายเลยเราขายห้องเราขายคอนโดเราไม่ได้ขายชาติ คอนโดมันก็เป็นคอนโดอยู่ไงมันเอากลับประเทศไม่ได้ไง
อ๋อไม่ขายชาติ
ถูกไหมเออไม่ได้ขายชาติเลยครับแล้วคอนโดมันก็ยังเป็นคอนโดอยู่ถูกไหม
อ่า
ให้ฝรั่งมันมาเช่าเพิ่มได้ถูกไหมพอเขาซื้อถูกไหมเขาก็อยากมาอยู่ถูกไหม
อืม อืม ครับ
อยากมาอยู่ก็ต้องใช้จ่าย
ครับ
เอาลองคิดดูคนที่ซื้อคอนโดเนี่ยมันต้องใช้เงินสดเข้ามาซื้อนะต่างชาติเนี่ย
อืม
ถูกปะได้เงินสดมาเต็มเต็ม
อืม
ได้ภาษีจากกรมที่ดินถูกไหม
อืม
แล้วมันซื้อแล้วมันจะทิ้งไว้ไหมมันก็ต้องมาอยู่ถูกไหม
ขายชาติหรือเปล่าเนี่ย
ได้การใช้ไม่ขายขายคอนโด
ไม่ขาย ขายคอนโด
นี่บอกแล้วขายคอนโด ไม่ได้ขายชาติเลย
อ๋อ
แบบนี้จริงจังเลยนะ
เออเออเออ
อ่าถูกไหมครับแล้วก็คุยกับเพื่อนๆที่เป็นคนพัฒนาหลายคนเนี่ยนะครับก็มองมองตรงกัน
อืม อืม
ว่าเฮ้ยมันดีนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกไหมยังไงก็ตามเนี่ยตึกมันก็ยังเป็นตึก
อืม
ให้ต่างชาติเข้ามาอยู่เพิ่มได้
อ่าอ่า
อ่าแต่ก็กดเพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค
อ่าแล้วเก้าสิบเก้าปีอ่ะขายชาติอ่าเก้าปีก่อนอันที่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เห็นว่ามันมี
โห เก้าสิบเก้าปีใช่ไหม
demand
อ่าโอเค
มีความต้องการแหละ
อืมอืม
เออแต่ว่าก็ไม่ได้ขายชาติก็คอนโดก็อยู่ตรงนั้นมันเขาไม่ได้ยกคอนโดกลับบ้าน
ใช่ อืมถูกต้อง
แต่เก้าสิบเก้าปีเนี่ยมันมันมันมีข้อข้อสงสัยเพราะว่ามันอยู่นานไงเก้าสิบเก้าปีที่ดิน
อืมอืมอืม
ยังไงฮะอันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยครับสมมตินะเพิ่มเงื่อนไขอีกนิดนึงดีไหมเช่นว่าให้ซื้อได้เฉพาะหมู่บ้านจัดสรร
อืม
เพราะหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมันมีกฎมันมีระเบียบมีอะไรเราไม่ได้ให้เขาซื้อแบบแบบภูเขาทั้งลูกเก้าสิบเก้าปีซะหน่อย
อันเช่าก็สองปี
อ่าไม่ใช่ไม่อ่าเช่าเก้าสิบเก้าปีเนี่ยเราให้เขาซื้อเป็นหมู่บ้านจัดสรรดีกว่าไหม
อ๋อแบบเช่าก็ต้องเป็น ฮะ ก็คือซื้อบ้านจัดสรรไปเลย
อ่ามันเป็นบ้านแล้วไม่ไม่ให้ไม่ให้เช่าที่
อ๋อ
เช่าเก้าสิบเก้าปีเนี่ย เช่าเฉพาะหมู่บ้านจัดสรรแปลว่าอะไรทุบก็ไม่ได้ มันต้องคงรูปนี้แหละ
เออ
ถูกไหมแล้วเอาไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้อยู่อาศัยได้อย่างเดียว
อ่าอ่า อ่าจะทำธุรกิจก็ไม่ได้
เราอาจจะไม่ให้เช่าที่ดินเปล่าเพราะที่ดินเปล่าเดี๋ยวไปทำธุรกิจอันนี้ก็มีความเสี่ยงอาจจะออกกฎเพิ่มนิดเดียวผมว่าก็โอเคแล้วนะ
อืม
ถูกไหมคราวนี้บ้านที่ค้างสต็อกทั้งหมดเนี่ยครับถูกไหมอ่าไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพถูกไหม
อืม
ภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่เงี้ย
อืม
มีคนต่างชาติเช่าได้หมดเลย
เออแทนแทนที่แบบจะทิ้งบ้านอุ้ยล่าสุดตัวเลขเท่าไหร่ตัวเลขค่าสต็อก
อ่า อ่าเพิ่งดูส
ครับ
ต็อกนะครับ developer เจ้าใหญ่เนี่ยสต็อกบริษัทเดียวนะแสนล้าน
โหเจ้าเดียว
top twenty เนี่ยมีตั้งแต่แสนล้านยันสองหมื่นล้าน
โอ้โหรวมกันก็น่าจะหลายแสน
รวมกันได้หลายแสนถ้าระบายตัวนี้ออกไปเป็นเงินได้เนี่ยครับ แล้วเรื่องเดียวกันเวลาเขาจะมาเช่าเก้าสิบเก้าปีถูกปะเขาก็ต้องจ่ายสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
อ่า
พอเขาจ่ายมาแล้วเขาต้องมาอยู่ไหม มาอยู่ก็ต้องกินใช้ถูกไหมต้องมาเรียนถูกไหม
ดูดิ เออ อ่า
ถูกไหมอ่ะเอาลูกมาเรียนเอาครอบครัวมาเรียนมาทำธุรกิจด้วยเผลอๆมาทำธุรกิจอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วจริงๆอาจจะเป็นแบบหมู่บ้านตู้ห่าวไปแล้วคือซื้อแบบปลอมๆไปแล้วเอาบริษัทมาซื้อแล้ว
อ๋อมันก็อาจจะมีเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นนอมินีเป็นเป็นแล้วเหรอ
มันเป็นไปแล้ว มันอาจจะมีไปแล้วอย่างที่เราดูข่าวไง
เขาเขาว่าไม่มีมั้ง
ถูกไหมอ้าวแบบหมู่บ้านคนจีนอย่างเงี้ยคนจีนทั้งหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยแต่มันทำไม่ถูกต้องไงก็เปลี่ยนจากเงินนอกระบบมาอยู่ในระบบ
อ่า อ๋อ อ๋อแปลว่าการทำอย่างนี้มันการทำให้มีช่องทางให้ถูกต้องเพราะว่าความต้องการมันมีอยู่แล้วล่ะเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่ความต้องการมีมันมีการทำแบบผิดๆไปแล้ว
ถูกไหม ใช่ ความต้องการมันมีอยู่แล้วใช่ครับ อ่า
เออไม่ตรงตามมา
อาจทำแบบผิดๆทำยังไงรู้ไหม
อ่ายังไงฮะ
อ่าก็คือว่าจดบริษัทมาถือครองบ้าน
ครับ
อ่าถ้าทำแบบเอาเทาบางๆแล้วกันก็คือต่างชาติถือสี่สิบเก้าบริษัทนี้ถูกไหม
อืม อืมอืม
แล้วก็คนไทยถือห้าสิบเอ็ดแล้วก็มาถือครองบ้านถูกไหมเงินจริงๆเป็นของใคร
อืม อืม
ของต่างชาติ
อ่า
ถูกไหมมันเขาทำกันมาแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีการโกงการหรือมีข่าวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความมั่นใจด้วยแหละของผู้ลงทุน
อ่าต่างชาติก็กลัว
อ่าใช่อะก็คือมีความต้องการแหละแต่ว่ามาแบบผิดๆอย่างเงี้ยบางครั้งก็โดนหักโดนหักหลังโดนแทง่
ถูกไหม ใช ใช่
แทงแบบรอบหลังอย่างเงี้ยก็เงินก็สูญหายไประหว่างทางแล้วก็ความน่าเชื่อถือความมั่นใจในมุมของคนลงทุนเอาเงินมาไว้ก็ไม่ค่อยแต่ถ้าเราทำให้มันถูกต้อง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
มันก็จะมีเม็ดเงินที่เข้ามาสเปนหรือว่าถ้ามาซื้ออสังหาไทยแต่ตอนที่ค้างก็จะกลับขึ้นมา
อืม ใช
ถูก่ถูกได้ใช้งานไม่ปล่อยให้เป็นบ้านร้างแล้วถ้าอยู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ยมันก็โหคนมันน่าจะสรรคนอยู่บ้านจัดสรรกฎเกณฑ์อย่างเยอะ คือมันจริงๆไหม
เข้มกฎเข้มอยู่แล้วอ่าครับ
นิติอย่างเข้มเลยบ้านจัดสรรคงดีๆเนี่ยนะครับนิติค่อนข้างเข้มมากๆเลยผมคิดว่ามันไม่ใช่แบบจะจะเอ่อขายแล้วก็จะมายึดกัน
ครับ มันมันมันยึดกันไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องมีคนไทยอยู่แล้วมีกฎเกณฑ์แล้วกฎเกณฑ์ที่ล็อกเอาไว้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้
ง่ายๆเออ
แค่นี้เองถูกไหมบ้านมันก็ต้องเป็นบ้าน
นะ อันนั้น
เขาคงไม่รื้อหมู่บ้านจัดสรรแล้วไปทุบหรอก
ทุบทำไมวะเออ
<laughs> ถูกไหมเอาทุบทำไมเอออย่างเงี้ยมันไม่ได้ไง
ต่อให้ทุบมันก็อยู่ในโครงการมันก็ทำอะไรภายใต้นิติอยู่ดีอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่ง่ายประตูหรือว่าปิดอย่างเงี้ยทำไง
ใช่ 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 อืมถูกไหม
ถูกไหมฮะไม่ให้เข้าทำไง
แค่เราทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องให้ถูกต้อง
เออจบเม็ดเงินก็เข้ามา
อ่าใช่ไหมเอาอยู่ใต้โต๊ะมาไว้บนโต๊ะมันก็จะได้เม็ดเงินที่เพิ่มมากขึ้น
เยี่ยมเลยครับอันนั้นคนไทยแหละครับโอเคเห็นภาพแล้วว่ามันไม่อะไรแต่ว่าคนไทยที่ปล่อยเช่าเก้าสิบเก้าปีนะครับติดตรงไหนก็เคลียร์กันได้นะคุยกันได้อยู่แล้วและพี่เต้ล่ะครับในมุมของทำขายฝากสำหรับคนไทยที่แบบต้องการช่องว่างในการลงทุนทำไงบ้างครับ
นะครับ ครับ อืม อืมครับ อ๋อตอนนี้ใช่ไหมครับสมมติถ้าฝั่งนักลงทุนใช่ไหมก็ต้องบอกว่ามันมีความต้องการที่ใช้เงินน่ะปริมาณมาก
อืม
ถูกไหมแล้วก็มาลงทุนเอ่อผมเพิ่งไปคลับมาถูกไหมที่เป็น investment club ถูกไหม
อืม
คนลงทุนก็มีเยอะนะคนที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องการการลงทุนที่หลากหลาย
อืม อ่า
ครับอสังหาเนี่ยครับการรับจำนองรับขายฝากเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
ถูกไหมครับได้ดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายกำหนดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่าถูกไหมครับแล้วก็มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อืม
อ่าไม่ต้องกังวล
ครับ
ถูกไหมครับอ่าไม่ต้องกังวลเหมือนการปล่อยกู้ทั่วไปหรือซื้อหุ้นกู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถูกไหม
อ่า
อ่าเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูแลถูกไหมเพราะว่ามันค่อนข้างเป็น
ถ้าใครลงทุน
passive จริง
ได้อยากได้ผลตอบแทนดีๆ
นิ่ง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกกฎหมายถูกไหมนะถูกไหมวะ
ครับ ใช่ถูกกฎหมายถูกต้อง
ขายชาติไหม
ไม่ขายชาตินะครับเราแค่ปล่อยกู้เฉยๆอ่าครับผม
ไม่ขายชาติอีกแล้ว โอ้โหถึงต้องระวังนะทำอะไรก็จะขายชาติอย่างเดียวไม่ได้นะไม่ได้นะต้องระวังนะครับนั้น
แย่เลย อ่าฮะอ่า ครับผม
นักลงทุนอยากได้เงินปันผลที่นิ่งๆมีหลักทรัพย์ค้ำประกันที่จับต้องได้นะครับก็ขายฝากเป็นหนึ่งทางเลือกขายฝากจำนองติดต่อกับทาง
ครับ ใช่ครับ ครับ โคเตะได้เลยครับอ่าเดี๋ยวที่เพจนี้ได้ครับ
ในข้างล่างนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสุดท้ายที่นั่นกล่าวเลยก่อนครับ